เกี่ยวข้าวก็
แลลงทง ถ้าผัวอยู่ผัวจะบอกแลลงทงไปโหลดเนี้ย
บ้านเรานี่ก่อสร้างตลอด
ก่อสร้างทั้งปี
ไอ้นี่มาแล้วผ้าใบมาแล้ว
ซื้อแมคโครเลยไหมเรา
2 ปีแล้วตอนเนี้ย2 ปีแล้วที่บ้านเราสร้างแบบเนี้ย
จะซื้อแมคโครเองแล้วนะ
นะ
จะซื้อแมคโครเองแล้วนะ
ไม่วันนั้นอัดบอกบอสครับซื้อที่เครื่องผสมที่ผสมปูนไปเลยครับ
<laughs> จบไป
ทำเอง
ทำแท่นปูนเลย
ถ้าทำขนาดนั้นก็เนาะ เคลียร์ตัวมันเอง มันไป แล้วทำไมแฟลชมันขึ้นมา ลูกค้าคะใครอยู่ในกลุ่มเข้าไปเอาเลขในกลุ่มก่อนค่ะใครอยู่ในกลุ่มเข้าไปเอาเลขในกลุ่มก่อนค่ะว่าไงในกลุ่ม
คลิปปลดไปแล้วมันไม่ทำงานเนี่ย ล้างมือสิ
ไม่ กูไม่แดกแล้วอาม เหนื่อยปะ โคตรเหนื่อยเลย ทุกคนมันอาจจะสั่นหน่อยนะคะ ช่วงเวลาที่มันเลวร้ายมันจะคัดคนให้กับเรามากๆนะคะเพราะฉะนั้นตัวหนูเองหนูก็ได้รับรู้อะไรมาหลายๆอย่างที่เกิดขึ้นกับตัวเอง ยินดีแล้วก็น้อมรับ นะคะ สำหรับคนที่แบบทำสันดานเห็นแก่ตัวหนูก็ รู้ว่าใครเป็นยังไง นะคะ เหตุการณ์นี้มันเกิดขึ้นมาแล้ว หนูก็จะ น้อมรับมัน นะคะ ที่ผ่านมาหนูช่วยเหลือคนมาเยอะมาก หลายอย่างมาก มันเยอะค่ะ ถ้าหนูพูดนี่คือแบบ เอาเหอะ
เสร็จแล้วค่ะ
ไม่ทันแล้วบอกเลยกูไม่ยอม ถ้าทำกับกูแบบเนี้ย บอกเขาบอกเลย
ได้
โอ้โห หาที่อัดไปแล้วก็บอกเขาว่าจ่ายเท่าไหร่ มันอาจจะไม่ค่อยชัดนะทุกคน อย่าเพิ่งทักมาตอนนี้ได้ไหมคะทุกคนเลยค่ะ ขอร้องล่ะ384,000 คนลูกค้าขาถ้าถามว่าหนึ่งชอบอะไรหนึ่งชอบ7นะคะวันพรุ่งนี้หนึ่งชอบ7นะคะลูกค้าขาหนึ่งชอบ7นะ หนึ่งชอบ7นะคะใครชอบตามไม่ชอบผ่านนะคะเพราะหนูก็ไม่รู้ค่ะว่าเลขจอกอะไรนะคะและตัวหนูเองหนูไม่ซื้อนะคะเพราะหนูซื้อไม่ได้นะคะหนูซื้อเลขหลุดนะคะที่สำคัญเลยนะคะ คนที่แบบว่าคนที่แบบ บอกว่า ถ้ามันรู้จริงทำไมไม่ให้มันบอกรางวัลที่หนึ่งเลยถ้ากูรู้กูบอกรางวัลที่หนึ่งค่ะกูไม่บอกหรอกค่ะรางวัลที่หนึ่งอะ ถ้ากูรู้นะว่าเลขจอกอะไรนะกูไม่บอกหรอกค่ะ3ตัวกูบอกรางวัลที่หนึ่งเลยค่ะไปหาซื้อกันเอา คนที่มาบอกว่ากูซื้อให้บ้านกูรวยก่อน บ้านกูก็มีกินอะ ไม่ลำบาก ไม่มีเวลาบ้านหนึ่งก็มีงานทำไม่ลำบากมานั่งพิมพ์ด่าคนนั้นแซะคนนี้ นี่คือที่หนึ่งเป็น
ขึ้นแล้วค่ะ
ไม่ทันแล้วบอกเลยกูไม่ยอม ถ้าทำกับกูแบบเนี้ย บอกเขาบอกเลย กูไม่บอกหรอกค่ะรางวัลที่หนึ่งอะ ถ้ากูรู้นะว่าเลขจอกอะไรนะกูไม่บอกหรอกค่ะ3ตัวกูบอกรางวัลที่หนึ่งเลยค่ะไปหาซื้อกันเอา คนที่มาบอกว่ากูซื้อให้บ้านกูรวยก่อน บ้านกูก็มีกินอะ ไม่ลำบาก ไม่มีเวลาบ้านหนึ่งก็มีงานทำไม่ลำบากมานั่งพิมพ์ด่าคนนั้นแซะคนนี้ นี่คือที่หนึ่งเป็น
ขึ้นแล้วค่ะ
ไม่ทันแล้วบอกเลยกูไม่ยอม ถ้าทำกับกูแบบเนี้ย บอกเขาบอกเลย โอ้โห หาที่อัดไปแล้วก็บอกเขาว่าจ่ายเท่าไหร่ มันอาจจะไม่ค่อยชัดนะทุกคน อย่าเพิ่งทักมาตอนนี้ได้ไหมคะทุกคนเลยค่ะ ขอร้องล่ะ384,000 คนลูกค้าขาถ้าถามว่าหนึ่งชอบอะไรหนึ่งชอบ7นะคะ วันพรุ่งนี้หนึ่งชอบ7นะคะลูกค้าขาหนึ่งชอบ7นะ หนึ่งชอบ7นะคะใครชอบตามไม่ชอบผ่านนะคะเพราะหนูก็ไม่รู้ค่ะว่าเลขจอกอะไรนะคะและตัวหนูเองหนูไม่ซื้อนะคะเพราะหนูซื้อไม่ได้นะคะหนูซื้อเลขหลุดนะคะที่สำคัญเลยนะคะ คนที่ แบบว่าคนที่แบบ บอกว่า ถ้ามันรู้จริงทำไมไม่ให้มันบอกรางวัลที่หนึ่งเลยถ้ากูรู้กูบอกรางวัลที่หนึ่งค่ะกูไม่บอกหรอกค่ะรางวัลที่หนึ่งอะ ถ้ากูรู้นะว่าเลขจอกอะไรนะกูไม่บอกหรอกค่ะ3ตัวกูบอกรางวัลที่หนึ่งเลยค่ะไปหาซื้อกันเอา คนที่มาบอกว่าให้กูซื้อให้บ้านกูรวยก่อน บ้านกูก็มีกินอะ ไม่ลำบาก ไม่มีเวลาบ้านหนึ่งก็มีงานทำไม่ลำบากมานั่งพิมพ์ด่าคนนั้นแซะคนนี้ นี่คือที่หนึ่งเป็น สวัสดี 433,000 คนนะคะสวัสดี 403,000 คนลูกค้าค่ะใครเข้ามาแล้วก็ชอบก็ตามไม่ชอบก็ผ่านนะคะหนูไม่ว่ากันนะคะ ใครเห็นเลขอะไรพิมพ์ขึ้นมาให้หนึ่งหน่อยค่ะใครเห็นเลขอะไรพิมพ์ขึ้นมาให้หนึ่งหน่อยนะคะส่วนคนที่บอกว่าหนึ่งเป็นคนของกองสลากก็ขอให้เลขของหนึ่งหรือว่าเลขธูปปู่มาอีกนะคะ ขอให้เลขของหนึ่งหรือเลขธูปปู่มาอีกหนึ่งจะแก้บนโดยการนำเงิน1 ล้านบาทไปบริจาคไปซื้อเครื่องช่วยหายใจบริจาคให้กับโรงพยาบาลเลยนะคะ หากเลขเข้านะลูกค้า ใครรอเข้ากลุ่มวันนี้หนึ่งยังไม่ได้เปิดนะคะเดี๋ยวขอเคลียร์ธุระอะไรเสร็จเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวกลับมาไลฟ์ให้เข้ากลุ่มนะคะ กลุ่ม VIP ซื้อเรียบร้อยนะคะเพราะว่าลงให้ก่อนแล้วนะคะ ใครอยู่ในกลุ่ม B เข้าไปดูในกลุ่ม B ได้เลยนะคะ ใครเห็นเลขอะไรพิมพ์ขึ้นมาเลยค่ะ ใครเห็นเลขอะไรพิมพ์ขึ้นมาเลยนะคะ ใครเห็นเลขอะไรพิมพ์ขึ้นมาเลยค่ะลูกค้าขา ใครเห็นเป็นเลขอะไรพิมพ์ขึ้นมาเลยค่ะ ฉันพูดไม่เห็นคอมเมนต์เลย ใครเห็นเลขอะไรพิมพ์ขึ้นมาเลยนะคะ เฮ้ย ใช่ใช่ไหม ท็อปมอซอ อย่าบอกนะว่าท็อปมอซอ ของจริงไหมเนี่ยเอาดีๆ เฮ้ยอย่าบอกนะว่าพี่ท็อปเช่นมาอะ สวัสดี 417,000 คนใครแคปหน้าจอแล้วไปซื้อค่ะลูกค้าไปซื้อค่ะ นะคะ ชอบตามไม่ชอบผ่านค่ะถ้ากูรู้ว่าเลขจะออกอะไรนะคะกู จะซื้อแบบว่ารางวัลที่หนึ่งเลยค่ะเหมาหมดกองสลากสั่งผลิตไปเลยค่ะ500 เล่ม สั่งผลิตไม่ได้ดิเนาะอีดอก ไม่ได้ค่ะ เห็นเลขอะไรลูกค้าพิมพ์ขึ้นมาได้เลยเห็นเลขอะไรพิมพ์ขึ้นมาได้เลยค่ะใครเห็นเป็นเลขอะไรพิมพ์ขึ้นมาได้เลยค่ะ ส่วนตัวแล้วชอบ7นะคะลูกค้าขาส่วนตัวแล้ว1ชอบ7นะคะงวดนี้นะคะ ชอบ7ค่ะลูกค้าเพราะว่าโดนจับก็7ก็ต้องมาแล้วค่ะ นะคะ
ที่กองให้ลืมไปแล้ว